วันนี้นำเสนอน้ำพริกหมูผัด ทานกับผักต้มหรือผักสด ก็อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ยิ่งมีปลานิลแดดเดียวมาทานด้วยกัน แล้วก็มีหมูย่างหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพิ่มความอร่อยไปอีก สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ทานข้าวได้เยอะมาก ผัดหมูสับแบบเครื่องแน่นๆเลย รสชาติจัดจ้าน เครื่องปรุงมีหมูสับ พริกแห้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ หอมแดงกระเทียมกะปิ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็มะขามเปียกค่ะ เอาพริกทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ลงไปคั่ว ให้หอมเลยนะคะ เอาขึ้นพักไว้ แล้วเราก็ไปคั่วหอมกับกระเทียม ให้สุกเช่นกันค่ะเอาพริกที่เราคั่วไว้ไปตำ ไม่ต้องแหลกมากค่ะ แล้วก็ใส่หอมกระเทียมที่เราคั่วไว้ลงไป ตำไปด้วยกัน หยาบๆแบบนี้ก็อร่อยดีค่ะ ใส่กะปิลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ วันนี้เราใส่หมูครึ่งโลนะคะ พริกเราก็จะเยอะหน่อย กะปิเราก็จะเพิ่มขึ้น เวลาใส่เครื่องปรุงต้องกะให้ดี ให้เหมาะสม จะทำให้น้ำพริกอร่อย ใส่น้ำล้างครกนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำล้างครก เอาน้ำมันใส่กระทะ แล้วก็เอาน้ำพริกที่เราตำเมื่อกี้ลงไปผัด กับน้ำมัน ให้หอมเลยนะคะผัดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆค่ะ พอเหลืองหอมดีเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไป ผัดต่อไปนะคะ ใส่หมูสับลงไปผัดด้วยกันค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก เกลือป่นค่ะ แล้วก็น้ำปลาหอมๆเลยค่ะ ผัดต่อไปให้สุกเลยนะคะ แล้วเราชิมให้ได้รสชาติกลมกล่อม จะเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ เคี่ยวให้งวดลงนิดนึงนะคะ เป็นน้ำพริกที่เราตักทานกับผักได้ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยได้เลยจ้า น้ำพริกหมูผัดรสชาติกลมกล่อม ทานกับปลานิลแดดเดียว อร่อยลงตัวเลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ทำตามได้แน่นอน ขอบคุณที่รับชม ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ